อยู่กับช่อง TK สวนไม้ด่างนะครับผม ก็วันนี้ เราจะมาดูกันนะครับว่า วันนี้เราเอามาขายอะไรมาขายที่เซฟวันกันบ้างนะครับผม เริ่มกันเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับ ก็จะมีตัวของ ตัวนี้ครับ เล็บคุดด่างนะครับผม นี่ ลักษณะน้องใบน้องจะคล้ายๆผักชีนะครับผม แล้วก็จะมีต้นของเฟิร์นข้าหลวงด้วยนะครับผมนี่นะครับผม แล้วก็จะมีดอกปทุมมาชวนชม มีประมาณนี้เท่า ที่เห็นในคลิปเลยนะครับผม แล้วก็จะมีส่วนของ ตระกูลอะโลคาเซียนะไม่ใช่ดิตระกูล ขออภัยครับผมลืมชื่อตระกูลโอเค แล้วก็จะมีส่วนของกวักมรกตด่างนะครับ2ต้น3ต้น แล้วก็มีส่วนของ ว่านลูกไก่ด้วยนะครับผมนี่ว่านลูกไก่มี2ขนาดนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับผมต้นสวยๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็จะมีส่วนของ นี่ครับผมจะเป็นส่วนของตุ๊กตา ต่างๆครับสำหรับไซส์นี้ที่ผมถ่ายให้ดูอยู่จะราคาอยู่ที่ตัวละ40 บาทนะครับผม แล้วก็จะมีน้องหมาตัวนี้ตัวละ120หมู อันนี้หมูน่าจะขายเป็นเซ็ตนะครับผมเซ็ตละ150แล้วก็นี่คือตัวละ150นะครับยีราฟ มีโดเรมอนด้วยนี่
ก่อนได้นะครับ
แล้วก็จะมีส่วนของกระถางนะครับผมนี่ ครับกระถาง ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดเลยนะครับผม นี่ครับ มาเลือกชมกันได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของกระถางที่เป็นลายด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูลายชัดๆนี่นะครับผมนี่ สามารถมาดูกันได้นะครับผมที่ตลาดเซฟวันนะครับ โซนล็อก โซน ขายของเก่านะครับ มาดูกันได้ แล้วจะมีส่วนของแคคตัสด้วยนะครับผม นี่ครับอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นส่วนของแคคตัสนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นที่20 บาทนะครับผมนี่ ตามนี้เลยนะครับผม นี่ก็จะมีพวก ยิมโน นกฮูก
ก่อนได้นะครับ
ไอ ไผ่ญี่ปุ่น หลายชนิดเลยครับ มาดูกันได้ แล้วก็จะมีส่วนของกวักมรกตดำนะครับผมนี่ กวักมรกตดำ เราเอามา2ต้นนะครับ วันนี้ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับผม หนุมาน อะไรอย่างลืมชื่อจำไม่ได้แล้ว <laughs> อะไรดำๆนั่นแหละสักอย่าง แล้วก็จะมีตัวของ ของต้นนี้นะครับผมก็มาดูกันได้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวของเล็บเหี่ยวนะครับ2ต้นตรงนี้ แล้วก็จะมีส่วนของปุ๋ยต่างๆออนมอโค้ดเพอร์ไลท์แล้วก็ปุ๋ยมาดูกันได้นะครับผมมีดินด้วยลืมบอกมีดินด้วย โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดสนใจก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ร้านTK สวนไม้ด่าง อยู่ ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผมหรือทุกเสาร์อาทิตย์เราจะมาขายของกันที่ตลาดเซฟวันนะครับ ก็สามารถมากันได้อยู่ตรงโซนของเก่านะครับผมก็อย่างเช่นในคลิปวันนี้ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ